สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูปอยใน อี พี ที่ สามสิบห้า นะคะหลังจากเราเรียนสระอุมานะคะอันนี้เป็นท้ายบทเรียนของเราแล้วนะคะหน้าที่ สี่สิบแปด นะคะ เด็กๆพร้อมจะฝึกอ่านกับครูปอยหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันนะคะหน้านี้ให้หัดอ่านให้คล่องแล้วระบายสีก็คงต้องสอบอ่านกับผู้ปกครองก่อนที่จะถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูปอยนะคะอ่าเดี๋ยวมาอ่านพร้อมกับ อ่านตามครูปอยเนาะครูปอยนำอ่านสองรอบแล้วรอบที่สามครูปอยจะชี้เฉยให้เด็กๆออกเสียง ตามนะคะ พร้อมนะชาลีดู ชาลีดูเด็กๆอ่านตามค่ะ เวลามี เวลามี พายุมา พายุมา พายุพา พายุพา มาปะทะมาปะทะ ฝาผุผุ ฝาผุผุ ตาจือจะ ตาจือจะ มาสุขา มาสุขา ฝาทะลุ ฝาทะลุ รูผุผุ รูผุผุ ตาจือดุ ตาจือดุ งูกะกา งูกะกา ให้เด็กๆฝึกอ่านจนคล่องเลยนะคะ อ่ะส่วนด้านล่างนะคะเป็นการลากเส้นจากมือชาลีไปหาว่าวที่มีสระอุเท่านั้นเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามเราต้องนี้คือชาลีใช่ไหมเราต้อง ต่อเส้น เชือกว่าวเนี่ยนะคะไปหาว่าวที่มีสระอุเท่านั้น ใช่ไหมคะเราก็ลากเส้นไปนะคะ ลากเส้นไป สระอุเท่านั้นสระอื่นไม่เอานะคะ อันนี้เป็นงานให้เด็กๆได้ทำสนุกๆนะคะและอย่าลืมระบายสีด้วยนะ ค่ะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะหากฝากความห่วงใยถึงสุขภาพทุกๆท่านเลยนะคะให้เด็กๆขยันขยันอ่านหนังสือและช่วยงาน ทางบ้านด้วยนะคะงานเล็กงานน้อยถ้าช่วยเหลือผู้ปกครองได้นะคะจะดีมากนะคะหนูจะเป็นเด็กดีของครูปอยนะคะ สวัสดีค่ะ